สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มา ดูการทำผมเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่ง ได้ใช้ตัวมวลเนี้ย เขาเรียกแกนไดโซะหรืออะไรจำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าจำไม่ได้แล้วมันนานแล้วนะคะ พอดีว่าผมมันแห้งแล้วทีนี้เรา ก็เป็นแบบว่าถ้าใช้ถ้าใช้เครื่องรีดผมบ่อยๆ หรือว่าไอร้อนที่จากเครื่องรีดผมบ่อยๆอะค่ะ มันจะทำให้ผมเสียผมแห้งมากกว่าเดิมนะคะ ทีนี้ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราพักผมไว้ก่อน แล้วเราก็เลยใช้แกนตัวเนี้ย เราใช้แกนตัวเนี้ย ม้วนผม เพื่อที่จะลดการใช้ความร้อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแกนเขาเรียกแกนไดโซเลยนึกจำไม่ได้ละ ตัวนี้ อันนี้ม้วนไว้ทั้งวันน่ะนะคะ ทั้งวันหรือว่าถ้าเราจะม้วนจริงๆก็ใช้เวลาแค่เพียง สิบห้า นาทีหรือว่า ยี่สิบ นาที แล้วก็ใช้สเปรย์ฉีดเพื่อฟิกเพื่อ ฟิกความ หยัก ศกของมันไว้นะคะ ตอนนี้เอาไว้นานละ ทีนี้ลองแกะดู อ่าโอเค แกนก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ ใช้ ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านนะคะ หรือว่าใช้แกนแบบนี้ก็ได้ อย่าเพิ่งไปสางผมนะคะ อย่าเพิ่งสางผม มันก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ค่อยๆจัดทรงหรือว่าหวีเข้าทรงก็ได้ นะคะ อ่า มันก็จะใช้ได้พอสมควรนะคะ แล้วก็ถ้ามีสเปรย์แล้วก็ใช้สเปรย์ฟิกผมไว้นะคะ ให้ให้ความหยักนะคะ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปสางออกนะคะ ใช้ถ้าใช้สเปรย์เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปสางออกนะ ให้ใช้สเปรย์ฉีดก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อย จับขึ้นนะคะ ส่วนตัวเราเราไม่ชอบใช้สเปรย์นะคะ พอถ้าเกิดออกข้างนอกเนี้ยเราก็จะใช้พวกมูสนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นสเปรย์ก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวเราคือแบบเออปล่อยก็ปล่อยออกอย่างนี้เลย ไม่ต้องแบบ เออ ไม่ต้องแบบว่าต้องใช้สเปรย์หรืออะไรนะคะ ก็ปล่อยอย่างนี้เลย ก็จัดทรงวีวีจัดทรงออกจากบ้านได้เลย นะคะ อ่า อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ค่ะก็หาซื้อได้ตาม ท้องตลาดหรือว่า ร้านเสริมสวยก็จะมีขายนะคะ ประมาณร้านเสริมสวยหรือว่าร้านที่ขายอุปกรณ์สำหรับความสวยความงามก็จะมีนะคะ โอเค วันนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับติดตามชมนะคะ ช่องพี่พัชชาเอเอนะคะ แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกใหม่นะคะที่ subscribe เข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณนะคะ ยินดีเป็นเพื่อนกับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ